สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับเกมตอบคำถามของเรานะคะ ขั้นตอนแรกให้นักเรียนใส่รหัสเข้าเกมตามที่นักเรียนเห็นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งระบบจะขึ้นช่องสำหรับใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำการลบชื่อที่เขามีให้ตั้งแต่แรกออกไป และใส่ชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากใส่เสร็จแล้วให้นักเรียนกดเครื่องหมายถูก ที่อยู่ด้านข้างนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนกดที่ปุ่ม Play Game ด้านล่างค่ะ และรอระบบสักครู่นะคะ เกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะเด็กๆ รูปแบบของคำถามนะคะจะมีอยู่ 2 รูปแบบคือ รูปแบบแรกจะเป็นแบบมีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียว และรูปแบบที่ 2 คือ มีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่า 1 คำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำให้นักเรียนสังเกตตัวอักษรสีแดงๆที่คุณครูเขียนบอกไว้ในแต่ละข้อด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามเสร็จแล้วให้กดที่ปุ่ม Confirm ด้านล่างค่ะ หากเราทำถูกเราจะเป็นฝ่ายโจมตีคู่ต่อสู้ได้สำเร็จนะคะ ที่มีรูปภาพเล็กๆแบบนี้นักเรียนสามารถกดขยายได้ตามรูปเลยค่ะ แล้วก็ทำการพิจารณาหาข้อที่ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นกด Confirm Confirm เสร็จแล้วให้กด Continue ต่อไปเลยนะคะ หลังจากกดปุ่ม Continue เราจะเห็นว่าเราทำข้อนั้นถูกหรือผิดค่ะเด็กๆ และกด Next question เพื่อทำข้อถัดไปได้เลยค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายจะมีการแจ้งว่าเราเป็นผู้ชนะหรือว่าอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ พร้อมกับแจ้งผลคะแนนนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ